สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game and Movie Hotstar นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดความรู้สึกหลังดูซีรีส์ What If Ep 4 นะครับ เมื่อหมอแปลกได้เข้าสู่ด้านมืดนะครับ คลิปนี้มีการสปอยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูให้ปิดคลิปไปก่อนนะครับ โอเค หลังจากนี้แปลว่าเพื่อนๆได้ดูกันหมดแล้วนะครับ เป็นแบบเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่แบบดร.สเตนนะครับ ได้ย้อนเวลาไปแก้ไขอะไรบางอย่างครับ ซึ่งเราก็จะได้เห็นดร.สเตนนะแบบเข้าสู่ด้านมืด ซึ่งแบบเรื่องที่ดร.สเตนนะครับ ไปแก้ไขจุดจบของเรื่องราวของแต่ละเส้นเวลาครับ แต่สุดท้ายมันก็แบบจุดจบมันก็แบบเหมือนเดิม หรือไม่ก็แบบเดิมไปเลยครับ ก็อย่างเช่นแฟนสาวอย่างคริสเตียนที่ดร.แฟนสาวของคริสเตียนของดร.สเตนนะครับ คือตอนที่ดร.สเตนแบบ ย้อนเวลาไปแก้ไขครับ แต่สุดท้ายจุดจบของคริสเตียนก็แบบเสียชีวิต ทุกครั้งครับ คือบางครั้งก็แบบนั่นนะครับ คือแบบการเสียชีวิตมันต่างกันออกไปแต่สุดท้ายก็จุดจบมันก็เหมือนเดิม คือแบบต่อให้ดร.สเตนจะพยายามแบบหลีกเลี่ยงแบบเหตุการณ์ นั้นก็ตามครับ แบบสุดท้ายจุดจบมันก็แบบมันเป็นแบบเดิม แต่ละครั้งก็แบบ เราก็ ที่ดร.สเตนมาย้อนเวลาครับ คือแบบเราสังเกตเห็นนะครับว่าสีหน้าของเขาคือแบบโศกเศร้ามาก คือแบบ ที่ ถึงเขาย้อนไปคือเขาไม่สามารถแก้ไขได้แล้วครับ แต่สุดท้ายเขาก็แบบเข้าสู่ด้านมืด ซึ่งการที่เขาเข้าสู่ด้านมืดก็คือแบบเขาไปเรียนตำราด้านมืดอย่างในหนังเหมือนแบบ ในห้องสมุดนะครับ ของไคซีเรียสนะครับ ที่ไคซีเรียสไปขโมยตัวหนังสือมันมาครับ นั่นแหละครับ คือดร.สเตนก็ได้แบบ เรียนตำรานั้นจนสำเร็จนะครับ ซึ่งตำรานี้เป็นการที่แบบ เป็นการแบบเราแบบฝืนธรรมชาตินะครับ ของกฎของเส้นเวลาครับ ของจักรวาลนั้น และ การที่เราทำแบบนี้ครับ คือมันทำให้แบบจักรวาลนั้นหายไปก็ได้นะครับ ผมได้ดูซีรีส์นี้ผมคือแบบผมได้รู้เลยว่าแบบ กฎเหตุการณ์และก็กฎของห้วงเวลาคือแบบได้ดีมาก คือแบบว่า ให้รู้แบบผลที่ตามมาครับ ในการกระทำของดร.สเตนว่าเป็นยังไงครับ สุดท้ายเขาก็แบบเสียทุกอย่างครับ แบบไม่สามารถที่แบบ ดึงแฟนสาวเขากลับมาได้ครับ นั่นแหละครับ คือแบบ มันก็แบบอาจจะดูแบบ dark ๆหน่อยครับ มันแบบไม่ได้จบแบบสวยหรูแบบฉบับหนัง marvel แบบเรื่องอื่นนะครับ นั่นแหละครับ โอเคมาทีนี้ผมก็มาสรุปการให้คะแนนกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งคะแนนที่ผมจะให้อยู่ที่ 7 เต็ม 10 นะครับ คือเรื่องนี้ผมจะให้คะแนนแบบน้อยหน่อยคือแบบผมไม่ค่อยแบบ ว้าวเท่าไหร่แต่ว่ามันก็สนุกครับ แต่ว่าไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ เพื่อนๆคนไหนแบบ คะแนนเท่าไหร่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ